นี่คือสรุปเรื่องการเดินทางสุดโหดของโอดิสซิอุสจากมหากาพย์เรื่องดังโอดิสซีย์ครับ คือเรื่องมันเป็นงี้ โอดิสซิอุสเนี่ยเป็นกษัตริย์นักรบ เก่งฉลาดมาก อยากกลับบ้านที่อิธาคาใจจะขาด หลังรบชนะที่ทรอย แต่โห การเดินทางกลับบ้านเนี่ยยาวนานตั้ง 10 ปีเลยนะ เพราะดันไปมีเรื่องกับเทพเจ้าเข้านะสิครับ เอาล่ะ อย่างแรกเลย จุดเปลี่ยนสำคัญสุดๆ ก็คือตอนที่โอดิสซิอุสดันไปใช้ไหวพริบหลอก แล้วก็จิ้มตาไซคลอปส์โพลีฟีมัสจนบอด คือรอดมาได้นะ แต่เรื่องใหญ่เลย เพราะเจ้ายักษ์เนี่ยดันเป็นลูกเทพโพไซดอน เทพแห่งทะเล ทีนี้แหละครับ โพไซดอนโกรธจัด จุดเริ่มต้นของมรสุมชีวิตโอดิสซิอุสเลย ต่อมาการเดินทางก็เลยเจอแต่อุปสรรคแบบจัดเต็มเลยครับ โพไซดอนเอาคืนนะสิ ทั้งเจอแม่มดเซอร์ซีสาปลูกเรือเป็นหมู ต้องผ่านดงนางไซเรนที่ร้องเพลงให้เรือล่ม ไหนจะอสูรทะเลน่ากลัวๆอีก แถมยังโดนนางไม้คาลิปโซกักตัวไว้อีกหลายปี โอ้ย เรียกว่าทดสอบความอึดความฉลาดกันแบบสุดๆ ไปเลย และสุดท้ายพอถึงบ้านที่อิธาคาได้สักที เรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆนะครับ โอดิสซิอุสต้องปลอมตัวกลับเข้าวังตัวเอง เพราะพวกคนพาลเต็มไปหมดเลย จ้องจะแย่งราชินีเพเนโลพีของเขา เขาเลยต้องงัดทั้งสมองทั้งฝีมือยิงธนูขั้นเทพ ร่วมมือกับลูกชายเทเลมาคัส จัดการศัตรูกู้บัลลังก์คืนมาให้ได้นั่นเองครับ เรื่องของโอดิสซิอุสก็เลยกลายเป็นตำนานสุดยอด ของการสู้ไม่ถอย ใช้ไหวพริบ ความมุ่งมั่นสุดๆ เพื่อกลับบ้านเกิดให้ได้นั่นเองครับ